บรรยากาศเช้านี้ครับผม เช้าวันที่สิบหก วันอาทิตย์เดือนพฤศจิกาครับผม ลมหนาวก็เย็นจ้อยจ้อยมาแล้วครับผม บรรยากาศก็งามครับ ตื่นมายามมื้อเช้าโอ้ งามหลายครับผม ตื่นมารับลมหนาวครั้งแรกครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง ใกล้สิครึ่งแล้วครับ บรรยากาศดีกันครับ ปลากระบอนบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บอยู่ตามทุ่งนานี่ ต้อนรับลมหนาวใหม่ ฝนก็คือสิหมดแล้วเนาะครับผม